ความลับที่เขาซ่อนไว้ไม่กล้าบอกคุณคืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม Justice พลังงานของคนราศีตุล สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินมาครบทั้งสี่ธาตุ เป็นคนที่ชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาคำไหนคำนั้น รักความยุติธรรม รักความชัดเจน ไม่ชอบอะไรที่เก็บกดเก็บซ่อนปิดบัง หรือว่าไม่ชัดไม่เคลียร์ มีความพยายาม มีความอดทน เป็นคนที่สู้ไม่ถอย เป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไรแล้วก็คือทำจนสุด ทำจนสุดความสามารถ แล้วก็ไม่ล้มเลิก ไม่ยกเลิก ไม่ถอดใจอะไรกลางคันนะคะ รักใครก็คือรักจริง เวลาที่รักใครก็คือชอบในความชัดเจน ชอบในความจริงใจ ตรงไปตรงมา คบก็คือคบ คุยก็คือคุย ไม่มีปิดบัง ไม่มีเก็บซ่อนนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากัน คนที่คุณอยากรู้ใจเขาว่าเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่คุณอยากรู้ใจเขา หกเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟ หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะ เป็นคนขยันอดทนนะคะ มีความพยายาม สู้ไม่ถอย ทำอะไรทำเต็มที่ มองโลกในแง่ดี มีกำลังใจที่ดี แต่ข้อเสียของเขาอาจจะเป็นคนหูเบาเชื่อคนง่าย ขี้สงสารเห็นอกเห็นใจนะคะ ใจไม่แข็งไม่ค่อยมีความเด็ดขาดนั่นเอง อาจจะมีความเจ้าชู้ด้วยนะคะ ในพลังงานของคนคนนี้ เป็นคนที่หน้าที่การงานไม่ได้มีปัญหา ทำเต็มที่ ทำอย่างตั้งใจ แต่ว่าเรื่องของความรู้สึกนะคะ อาจจะไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าความลับที่เขาซ่อนไว้ไม่บอกคุณไม่กล้าบอกคุณคืออะไรนะคะ คนคนนี้มีความลับอะไรที่เก็บไว้ไม่กล้าบอกคุณ ความเครียดความกังวลว้าวุ่นใจคิดเองเครียดเองนะคะ เป็นกังวลเองนะคะ ความเจ็บปวดความเศร้าความผิดหวังความเสียใจนะคะ มาทั้งเก้าดาบแล้วก็สิบดาบ เจ็บมากๆท้อมากๆแล้วก็เครียดมากๆ อาจจะอยู่ในภาวะของความเครียดโรคซึมเศร้าก็ได้เหมือนกันนะคะ ความลับนะคะ เก็บไว้ซ่อนไว้ไม่ได้บอกนะคะ แต่พูดถึงมา เจ็ดดาบ เก้าดาบ สิบดาบ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เอ่ย คุณสามารถรับรู้ได้ผ่านหน้าตาสีหน้าแววตาของเขานะคะ ในความลับนี้ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นทุกข์พอสมควร เก็บเงียบ นิ่งเงียบ เก็บซ่อนอาการ ไม่ได้บอกนะคะ อาจจะเป็นความเจ็บป่วยก็ได้เหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพก็ได้นะคะ ไพ่ดาบมาทั้งสี่ใบเลยนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพเขาหรือเปล่า มีความเครียดนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกก็ได้ หรือว่าอาจจะมีอะไรที่จะต้อง ได้พบเจอได้ปรึกษาคุณหมอด้วยไหมนะคะ แปดดาบนะคะ เป็นไพ่ดาบหมดเลย เป็นปัญหา เป็นอุปสรรค หาทางออกไม่ได้ เครียดกินไม่ได้ นอนไม่หลับ อาจจะเป็นเกี่ยวกับภาวะของความเครียด ของความรู้สึก ของความกังวล โรคซึมเศร้า หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของเขาก็ได้ คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ว่าตอนนี้เขาเก็บความลับอะไรไว้ แล้วเขาไม่กล้าบอกคุณ บุคลิกของเขาอาจจะดูเป็นคนใจดีเห็นอกเห็นใจขี้สงสารนะคะ ดูเหมือนใช้ชีวิตแบบเฮฮาปาร์ตี้อะไรก็ได้นะคะ เหมือนไม่ค่อยเครียด เหมือนไม่ค่อยกังวลกับอะไร อยู่ไปวันๆ ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะคะ จริงๆแล้วสิ่งที่เขาเก็บไว้ซ่อนไว้ในหัวใจของเขาคือความกังวลนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นความทุกข์ในใจ หรือว่าอาจจะเป็นความทุกข์เกี่ยวกับสุขภาพของเขาก็ได้ ไม่ได้ถึงขั้นว่าลับจนตามหาต้นเหตุสาเหตุไม่ได้ จะแสดงออกผ่านสีหน้าแววตาค่อนข้างชัดมากๆ หากคุณอยากรู้ว่าเขาเก็บอะไรไว้ซ่อนอะไรไว้ สามารถมองผ่านสีหน้าแววตาของเขา หรือว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียวอยู่ตามลำพังนั่นเองนะคะ